สวัสดีค่ะเสร็จแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้ว missgrand เสร็จแล้ว
เขมรแห่เซ็งอดปากแจ๋วหลังผู้นำเขมรสั่งด่วนให้เลิกพูดถึงดราม่ามิสแกรนด์และเลิกแซะประเทศไทยได้แล้ว หวั่นอาจกระทบความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา หลังจากมีปัญหาเรื่องมิสแกรนด์นะครับที่ตอนนี้ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว เพราะว่าเรียกว่าใหญ่โตไปจนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงของกัมพูชาต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยสื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ผู้แทนรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาเรียกร้องให้มีการยุติข้อถกเถียงรวมถึงถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับประเด็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งอาจจะกลายเป็นความขัดแย้งได้พร้อมกับเตือนว่าอาจจะกลายเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าพูดกันไม่จบแล้วก็ยืดเยื้อต่อไปได้โดยรัฐมนตรีผู้แทนก็ได้ออกมาพูดถึงในการแถลงข่าวเกี่ยวกับผลกระทบของการมีส่วนร่วมของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า รวมถึงการประชุมสุดยอดที่ได้จัดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาวโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาได้เปิดเผยว่าทางด้านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและนายกรัฐมนตรีไทยนั้นไม่เคยหารือเกี่ยวกับประเด็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลระหว่างการประชุมที่ลาวแต่ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าผู้นำประเทศทั้งสองท่านไม่ได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าในสื่อโซเชียลก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างฟาดกันอย่างสุดฤทธิ์และนั่นไม่ได้หมายความว่าผู้นำของประเทศไม่ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าหลายๆอย่างในตอนนี้ได้แพร่สะพัดไปบนสื่อโซเชียลมีเดียทุกๆช่องทางและทุกคนก็ทราบดีว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นช่องทางโซเชียลที่มีการเผยแพร่ข้อมูลและสื่อสารกันได้รวดเร็วมากที่สุดเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีเขมรก็เลยออกมาเรียกร้องว่าให้ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆฝ่ายร่วมกันหารือด้วยเหตุผลและอธิบายอย่างถูกต้องแทนที่การพูดดูถูกกันไปมาซึ่งในระยะยาวนั้นอาจจะดูแล้วเหมือนจะไม่จบแล้วก็อยากเปลี่ยนเรื่องส่วนตัวให้กลายเป็นประเด็นระดับชาติเลยโดยสำหรับเรื่องนี้นะครับความขัดแย้งและก็เรียกว่าความไม่ลงรอยกันระหว่างประเด็นการจัดงานประกวดมิสแกรนด์ในสื่อเขาก็บอกว่ามีความไม่เข้าใจและความตึงเครียดระหว่างชาวกัมพูชาและชาวไทยเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เจ้าของเวทีมิสแกรนด์ซึ่งมีสำนักใหญ่จัดตั้งขึ้นในประเทศไทยได้แสดงความคิดเห็นที่เหมือนกับว่าดูถูกชาวกัมพูชาแล้วก็หาว่าผู้จัดงานฝ่ายเขมรได้จัดงานอย่างไม่เหมาะสมหรือก็คือพูดถึงว่าการจัดงานนั้นไม่เป็นไปตามมาตรฐานของการจัดงานระดับนานาชาติโดยล่าสุดทางด้านสโมสรนักข่าวกัมพูชาและสมาคมนักข่าวไทยก็ได้ออกมารายงานการแถลงการร่วมกันเกี่ยวกับประเด็นการประกวดนางงามโดยมีการออกมาแถลงการเกี่ยวกับการที่หลายๆสื่อพูดถึงระหว่างมิสแกรนด์ทางฝ่ายไทยและมิสแกรนด์กัมพูชาที่ถึงว่าจนถึงปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศยกเลิกการจัดงานไปแล้วซึ่งกัมพูชานั้นเป็นเจ้าภาพแต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ยังคงดึงดูดความสนใจจากประชาชนของทั้งสองประเทศโดยมีการแถลงการร่วมกันระหว่างสโมสรนักข่าวกัมพูชาและสมาคมนักข่าวไทย โดยบอกว่าได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการรายงานข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการพูดถึงนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายได้ โดยทำให้มีการพยายามหาข้อยุติ โดยผู้นำของสโมสรนักข่าวกัมพูชา และทางด้านสมาคมนักข่าวไทยก็ได้จัดงานประชุมออนไลน์ เรียกว่าเป็นการจัดการประชุมอย่างเร่งด่วนเลย เพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้มีการเสนอคำแนะนำบอกว่าต่อไปนี้ จะมีการเรียกร้องให้สองบริษัทแก้ไขเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นประเด็นดราม่าในสื่อโซเชียลเพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีการเรียกร้องให้สื่อมวลชนทั้งในประเทศไทย และประเทศกัมพูชาดำเนินการอย่างมีความรับผิดชอบ แล้วก็หลีกเลี่ยงการนำสถานการณ์ไปแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว นอกจากนี้ยังขอให้ผู้ใช้โซเชียลมีเดียของทั้งสองประเทศ พิจารณาอย่างรอบคอบถึงผลที่อาจจะเกิดขึ้นที่จะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการประกวดนางงาม และได้บอกว่าแถลงการนี้ออกมาสรุปว่าทางฝ่ายสโมสรนักข่าวกัมพูชา และสมาคมนักข่าวไทยได้แสดงความหวังว่า เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งสองบริษัทจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่มีอะไรที่รุนแรงมากไปกว่านี้ และคิดว่าจะไม่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกัมพูชาและประชาชนไทย และนี่ก็คือการออกมาแถลงการด่วนของทั้งผู้นำเขมรและสำนักข่าวเขมรนะครับ ที่วอนคนในชาติเลิกได้แล้ว หยุดพูดถึงเรื่องนี้ เพราะสุดท้ายคนที่ขายหน้าก็คือกัมพูชานั่นเอง โดยงานนี้ก็ได้ทำให้มีชาวเขมรจำนวนมากนะครับ แห่มาแสดงความคิดเห็นกันเต็ม โดยเราก็ลองมาอ่านกันว่าเขมรเขาจะเลิกได้ไหม อย่างเม้นนี้บอกว่า เขาเหยียบเรา แล้วเราจะอ่อนโยนไปอีกนานแค่ไหน ไม่ได้ยั่วให้ตีกัน แต่มันคือเรื่องจริง เสียมเหยียบหัวเรา แล้วยังเคารพเขาอีกหรอ คุณรู้ไหมว่าเสียมเย้ยหยันเราแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา ถ้ากระทรวงเตือนณวัฒน์อย่าเข้ากัมพูชาตลอดไปจึงจะสมควร คอมเมนต์ต่อมา คุณจำเหตุการณ์ปี สองพันสาม ได้ไหม สำหรับฉันยังคงเรียกร้องให้ประชาชนทั้งสองประเทศให้ไว้วางใจรัฐบาลกัมพูชาและบอกไทยว่าจะไม่ทำร้ายเขมรอีก คนถัดมาเม้นว่า ในฐานะชาวกัมพูชา ฉันไม่ยอมรับคำขอโทษต่อสาธารณะ สยามอิจฉาที่เห็นเขมรพัฒนาไปไกลและเป็นที่รู้จักในโลก ขอให้ทีมงาน เอ็ม จี ไอ ทุกคนออกมาขอโทษกัมพูชาอย่างเปิดเผยด้วยเถอะนะ ขอร้องล่ะ และนี่ก็คือคอมเมนต์เขมรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแม้จะมีการออกมาเรียกร้องของผู้นำเขมรวอนยุติความขัดแย้งนะครับ แต่ทว่ามาล่าสุดได้มีคลิปกระเทยของเขมรนะครับ ที่เป็นนางงามเขมร มิสอินเตอร์เนชั่นนอลควีนกัมพูชา สองพันยี่สิบสี่ ที่ตกรอบไปได้ออกมาทำคลิปล้อเลียนมิสแกรนด์ไทยแบบไม่ยอมเลิก
สวัสดีค่ะเสร็จแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้ว missgrand เสร็จแล้ว សលែវខ្លាចពងក្រួចណាចាតែបើពងឲ្យផ្សេងសលែវចូលចិត្ត
มาเล่น มาเล่น
No, no, I am Maya. Who are you? I want ពងក្រួច and uh, សណ្តែកដីស្ងោរ No.
Look at me, look at me.
No. Yes, I look at you now. Baby, you look my eye. My eye is so sexy, you know. I am bitch, you know. So I'm so sexy. You look my eye. Bye bye.
จนทำเอาชาวเน็ตแห่ขำ เพราะดูยังไงก็ทำตัวเองมากกว่า แถมมีหลายคนบอกว่า ไหนบอกว่ารัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยบอกว่าให้พยายามสมานความสัมพันธ์เอาไว้ แต่นี่อะไร คนกัมพูชาเองนี่แหละตัวการ ต้องเอาคลิปแบบนี้ไปแปะเอาไว้ในเพจกัมพูชาเลย เขาจะได้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นต้นต่อตัวแซะ แล้วก็ตัวสร้างความแตกแยก จะมาว่าประเทศไทยไม่ได้นะ นอกจากนี้บางคนก็บอกว่าไม่รู้นะ แอบคิดในใจ ไม่รู้ว่ามีคนใหญ่คนโตในประเทศของเขา สนับสนุนให้ออกมาทำแบบนี้หรือเปล่า น่าจะมีตัวการอยู่เบื้องหลังแน่ๆเลย โดยการทำคลิปนี้ของนางเพื่อล้อเลียนมิสแกรนด์ของไทย ประมาณว่าหาแสงให้ตัวเองแบบไม่หยุดหย่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าไม่ได้เกี่ยวกับมิสแกรนด์ไทย แต่ที่แท้ไปล้อเลียนท่านผู้นำประเทศตัวเองซะงั้น
สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้ว มิสแกรนด์เสร็จแล้วเสร็จแล้วខ្លាចពងក្រួចណាចាតែបើពងឲ្យផ្សេងសលែវចូលចិត្ត
มาเล่น มาเล่น
No, no, I am Maya. Who are you? I want ពងក្រួច and uh, សណ្តែកដីស្ងោរ No.
Look at me, look at me.
No. Yes, I look at you now. Baby, you look my eye. My eye is so sexy, you know. I am bitch, you know. So I'm so sexy. You look my eye. Bye bye.
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama